ฉันไม่กลัวนะถ้ามันเดินมาอ้าวอ้าว
เอาดื้ออ่ะตัวนี้ดื้ออ่ะ
อยากโดนตีไหม
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
สัตว์ประหลาดเข้าบ้านหุยหุยหุยมันนี่แล้วน้องตะวัน เร็ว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 น้องตะวันมันจะเข้าบ้านเราแล้วเร็วเร็วจัดการมัน รู้หนุนวิธีการจัดการสัตว์ประหลาดของน้องตะวันเพื่อนๆ
คราวนี้มีอาวุธแล้ว
เอามานี่แล้วมานี่แล้ว
มือ
โอ้น้องตะวันไม่กลัวเลย
มือ มือ
มันจะกระเด็นมาหาแม่อย่าเคลียร์มันแรงสิ
มือมือนี่มือมือนี่ไหม
อ่ะเอาเอาออกไหมออกไหมโอ้เต้นระบำเต้นระบำ ไม่ออกไม่ออก
มานี่ไหมมานี่ไหม จะเบรกจะให้เบรกตัวไหม จะให้เบรกตัวไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะวันไม่กลัวเฮ้ย
จะให้เบรกตัวไหม นี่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 
ทำไมมันไม่ม้วนเป็นวงกลมอ่ะ
นี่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 
ทำไมมันไม่ม้วนเป็นวงกลม
นี่นี่
<laughs> ไปไหนแล้ว น้องตัว
นี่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 
น้องตะวันพยายามทำให้มันม้วนเป็นวงกลมนะเพื่อนๆนะแต่มันไม่ยอมม้วนเป็นวงกลมอ่ะ พอมันม้วนเป็นวงกลมแล้วเราก็จะตักมันออกไป
เออแม่มันไปอีก
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงมันออกมา เฮ้ย มันโดนเท้าแม่ไม่ตกใจหมดเลย
ไม่ต้องกลัวมือ มือ อยากโดนตีไหมนักเรียน
อ้าวอ้าว โดนคุณครูตีแล้ว
ครูมีไม้ใหญ่นะ
นักเรียนกิ้งกือโดนครูตะวันตี
อยากโดนโอ้
ไม่ไงม้วนเป็นวงกลมแล้วไปเอาที่ตักขยะมาตักใส่แล้วตักออกไป
เอาไอ้ที่จับขยะ
ใช่ โอ้ภารกิจสำเร็จ นี่เอาไปเทนอกบ้าน นู่นใต้โคนต้นไม้นู่น นู่นนู่นนู่น
ไปนู่นเลย
เบียงไปไกลเลย
ไปนู่นแล้วไปเลยอย่ากลับมานะ
อ่ะบายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย ไปเลยชิวชิวชิวอย่ากลับมาอีกนะเดี๋ยวไม่งั้นจะโดนครูตี เฮ้ยเล่นต่อ